สวัสดีครับมา วันนี้ก็เป็นคลิปเอาใจ นักวิ่งที่กำลังอยากจะ เริ่มวิ่งให้มันดียิ่งขึ้น หรือว่าต้องการพัฒนาการวิ่งของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการ drill ง่ายๆนะครับ drill ง่ายๆเอาแค่ 4 ท่าก็พอเป็น 4 ท่า basic พื้นฐานที่หลายๆคนทำกัน ใครที่ยังไม่เคย drill นะครับ คลิปนี้ผมจะสอน drill ให้ตั้งแต่ท่า เริ่มต้นเลยนะครับ เข่าต่ำเข่าสูงเตะหน้าเตะหลัง แค่ 4 ท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการวอร์มอัพการวิ่งแล้วก็การพัฒนา ในการวิ่งของเรานะครับ รับรองว่าทำบ่อยๆทำอยู่เป็นประจำ มันจะทำให้เรานั้นแข็งแรงขึ้นนะครับ เมื่อแข็งแรงขึ้น การวิ่งก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ประหยัดพลังงานมากขึ้น วิ่งเร็วขึ้น วิ่งได้ไกลขึ้นแน่นอนนะครับ พื้นฐานในการ drill เนี่ยบอกเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะครับว่ามันเหนื่อย <laughs> มันไม่สบายหรอกนะครับสำหรับผู้ทำเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยทำแล้วหมดแรงทำแล้วแรงมันจะเหลือไปวิ่งได้ยังไง เพราะว่ามันใช้แรงในการวอร์มอัพไปด้วยท่าทางอะไรขนาดนี้นะครับ จะบอกไว้ว่าเริ่มต้นที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดเราทำได้นะครับทำบ่อยๆทำเป็นประจำสิ่งพวกนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการวอร์มอัพจากการที่ใช้แรงเยอะๆ มันจะเริ่มใช้แรงที่น้อยลงเพราะเราทำ movement หรือว่าท่าทางที่มันเริ่มถูกต้องเริ่มมาตรฐาน เริ่มใกล้เคียงความแม่นยำมากที่สุดนะครับ เรื่องของความแข็งแรงมันก็จะแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะฮะแนะนำว่าควรทำท่าพวกนี้นะ ทุกครั้งนะครับทุกครั้งก่อนที่จะซ้อมวิ่งนะฮะการ drill เนี่ยเราจะใช้หลังจากการจ็อกกิ้งแล้วนะครับหลังจากการจ็อกกิ้งหรือการวอร์มอัพพื้นฐานโดยการจ็อกเบาๆแล้วสัก10 นาทีหลังจากจ็อกเบาๆอะไรประมาณนี้เราก็จะมาทำ drill นะครับโดยการทำ drill เนี่ยเราสามารถทำอยู่กับที่ก็ได้ แต่บางท่าจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนไหว มันจะง่ายมากกว่าการที่ทำอยู่กับที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่า drill มันจะมี ท่าที่ทำอยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนที่นะฮะหรือว่าจะทำอยู่กับที่ก็ได้ไม่ต้องเคลื่อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่แนะนำว่าทำเคลื่อนที่จะสบายมากกว่านะฮะทีนี้เนี่ย การ drill คืออะไรนะครับ ก่อนที่จะไปทำพูดให้ฟังก่อน การ drill เนี่ยท่า drill ที่ทำเข่าต่ำเข่าสูงเตะหน้าเตะหลังนะครับ ที่ผมกำลังจะแนะนำเพื่อนๆต่อไปเนี่ยมันเป็นท่าสำหรับการวอร์มอัพหรือว่าฝึกใช้กำลัง movement ท่าวิ่งหรือท่วงท่าวิ่งนั่นแหละ แต่เอามาแบ่งเป็น ลักษณะท่าทางโดยเฉพาะนะครับ เอามาแบ่งก็คือ ท่าวิ่งของเราโดยปกตินี่แหละท่าวิ่งที่มันดี นะครับที่มันดีประหยัดพลังงาน แล้วก็ เร็ว แล้วก็ movement ลื่นไหลอะไรต่างๆนะครับ ที่มันเป็นท่าวิ่งที่มัน องค์ประกอบมันดีนะครับ มันจะถูกซอยออกมาเป็นท่า drill นั่นเองนะฮะทีนี้เนี่ย เราก็จะใช้แค่4ท่าก็พอก็คือเข่าต่ำ เข่าสูงนะครับ เตะหน้าหรือว่าเตะหลังนะฮะเราสามารถทำท่าไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้เรียงลำดับตั้งแต่ต่ำนะเข่าต่ำเข่าสูงเตะหน้าเตะหลังไปนะครับ ก็ ดี <laughs> แต่ใครอยากจะแบบสลับยังไงก็ได้แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเรา drill บอกไว้ก่อนนะ ให้ทุกคนดูก่อนนะ ดูที่เท้าผมนะ เวลาเรา drill เนี่ยนะ เราจะต้องทำการหนึ่งคือ ล็อกนะครับ ล็อกช่วงข้อเท้าเอาไว้นะฮะทุกครั้งที่เท้าสัมผัสพื้นเราจะต้องล็อกมันไว้ก็คือเกร็งเหมือนเกร็งไว้เลยก็คือล็อกไว้ ไม่ให้มันหย่อนอย่างนี้นะ ไม่ให้มันหย่อนยวบอย่างนี้ หรือว่าปล่อยให้มันแบบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ควรที่จะล็อกไว้อย่างนี้นะแล้วก็เปิดปลายเท้าขึ้นอยู่เสมอเท่าที่เปิดได้ วิธีการเปิดปลายเท้าง่ายๆครับก็แค่กระดกนิ้วเท้าให้มันเชิดขึ้นแค่นั้นพอ แล้วก็ล็อกไว้ทุกครั้งที่เท้ามันจะสัมผัสกับพื้นนะแล้วเวลาเรา สัมผัสพื้นเนี่ยควรที่จะสัมผัสช่วงประมาณนี้จมูกเท้าหรือว่าโฟฟูตนั่นเองนะครับหรือถ้าใครจะลงเกือบช่วงกลางระหว่างกลางเท้าก็ได้นะครับ ช่วงเป็นช่วงประมาณนี้ดูที่มือนะประมาณนี้ นะฮะ ทุกท่านะจะลงที่ประมาณตรงนี้กันหมด ทีนี้มาดูท่าดิวกันว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะอันดับแรก จัดท่าก่อน นะครับให้ปลายเท้าเสมอกันเราจะเอาเริ่มตั้งแต่ท่าแรกก็คือ เข่าต่ำนะเข่าต่ำง่ายๆครับก็แค่ล็อกข้อเท้าเอาไว้นี่ก็คือล็อกนี่ล็อกนี้เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ล็อกมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดูตรงข้อเท้านะมันก็จะแบบอย่างนี้แต่ถ้าเราล็อกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ล็อกไว้นะครับจากนั้นถ้าเข่าต่ำเนี่ยเราก็จะยกเท้าอีกข้างหนึ่งให้สูงกว่าตาตุ่มอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเองนะครับยกขึ้นมาแค่นี้เราสังเกตได้ว่า เท้าเข่าของเรามันจะแทงไปข้างหน้าแล้วก็จะยกขึ้นมาเหนือกว่าตาตุ่มนิดเดียวเนี่ยประมาณนี้นะครับอีกข้างนึงก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมประมาณนี้เริ่มต้นนะถ้าเกิดว่าแขนไม่สัมพันธ์กับขาให้เอามือแขนจับเอวไว้ก่อน นะครับ นี่ยกอย่างนี้แล้วก็วางกลับที่เดิมนี่ก็ยกแล้วก็วางกลับที่เดิม อย่างนี้นะครับฝึกทำอย่างนี้ก่อนนะ ฝึกทำอย่างนี้ก่อนนี่แค่นี้เอง นะครับนี่สะโพกของเราจะถูกใช้งานครับมันจะถูกยกขึ้น แล้วก็วางกลับยกขึ้นแล้วก็วางกลับนะฮะนี่แค่นี้ เราก็ฝึกทำอย่างนี้ก่อนอยู่กับที่แค่นี้ครับ ฝึกทำอย่างนี้ก่อน นี่เห็นไหมให้มาลงที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ดูนะยกวางยกวาง แล้วเราก็เริ่มออกแรงครับซอยเบาๆล็อกข้อเท้าครับ เปิดปลายเท้าขึ้น แค่นี้เอง เนี่ยเข่าต่ำนะ <laughs> ไม่ยากไม่ยากนะเดี๋ยวดูอีกข้างถ้าเกิดว่าใช้แขนด้วยก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องเกร็งหัวไหล่ไม่ต้องเกร็งแขนมากนะครับแค่ล็อกให้มันเป็นฉากแล้วก็สะบัดตามธรรมชาติมือไม่ต้องกำแน่นนะครับกำหลวมๆดูข้างหลังบ้าง นะ ดูข้างหน้า ตัวพยายามตรงไว้นะครับล็อกแกนกลางลำตัวเอาไว้อย่าหลังค่อมอย่าก้มตัวนะฮะมองไปข้างหน้า แค่นี้เอง ทำไกลแค่ไหนท่าดิวทุกท่านะเคลื่อนไหว สัก10ถึง20เมตรหรือ30เมตรก็ได้นะครับไปกลับ หรือไปเดินกลับมาแล้วทำอีกรอบ 1-2 เซตเพียงพอแล้วก็ถ้าเกิดทำอยู่กับที่ทำนานแค่ไหน10วิ ถึง20วิก็เพียงพอ 1-2 เซตทุกท่า ต่อไปเข่าสูง เข่าสูงก็ล็อกเหมือนกันกับเข่าต่ำเมื่อกี้แต่เราจะยกขึ้นมาประมาณนี้พยายามให้ขาของเราตั้งฉากแบบนี้เลยเห็นไหม ตั้งฉากตรงนี้ก็เหยียบตรงไว้ นะครับ มือก็จับเอวไว้เหมือนเดิม วางลงที่เดิม ยก วางลงที่เดิมยก วางลงที่เดิมยก วางลงที่เดิมนะฮะดูข้างหน้าบ้างยกนะวางลงที่เดิม แค่นี้เองดูข้างหลังดูข้างหลัง ข้างหลังก็ยกแล้วก็วางลง วางลง อันนี้ก็ฝึก movement ในการใช้สะโพกที่ชักสูงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาเราทำเหมือนเดิมครับลงที่ forefoot ก็เปิดส้นขึ้นล็อกไว้เลย นะเปิดส้นขึ้นแล้วก็เราก็พยายามยกขึ้นอย่างนี้ อย่าลืมล็อกข้อเท้านะ ยกขึ้นมาตั้งฉากเราก็ซอยขึ้นอย่างนี้ครับ ท่านี้พยายามอย่าก้มตัวไปข้างหน้านะพยายามล็อกแกนกลางลำตัวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวดูแขนไปด้วยนะก็จะยกนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้าง ข้างหน้านะ เหนื่อยอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นี่คือเข่าสูง ทีนี้เอา บัตชิคหรือว่าเตะหลังนั่นแหละ ก่อนนะเพราะว่าไม่ค่าท่ายกเดี๋ยวเตะหน้ามันจะยากไง เข่าสูงนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> butt kick นะ butt kick เนี่ยเราจะยกสะโพกเหมือนกัน แต่ว่าเราจะพับช่วงนี้เข้ามานะครับ ให้องศาของเข่าเนี่ยทิ่มลงพื้นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องถึงกับตั้งฉากขึ้นมาเหมือนเข่าสูงแล้วพับเข้านะ เนี่ยทิ่มลงอย่างนี้ ข้างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นี้ ลองสลับให้มันไวครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี้ ดูด้านหน้าบ้างนะ เห็นไหม ล็อกไว้ อย่าปล่อยให้หย่อนอย่างนี้นะ อย่าปล่อยให้หย่อนอย่างนี้ ล็อกไว้ ทิ่ม ยก นี่เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ดูข้างหลังบ้างทีนี้เราก็เพิ่มจังหวะโมเมนต์เข้าไป เตรียมซอยครับ แขนไปด้วย ดูข้างหลังครับข้างหน้า ประมาณนี้นะ มันจะคล้ายๆกันกับเข่าสูงนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะยกแค่นี้พอ แล้วก็ดึงขึ้นมา มันจะเป็นเหมือนเวลาเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งเรายกเห็นไหม ช่วงที่ยกเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ โทออฟ ประมาณนี้ ทีนี้เตะหน้า side leg bound เนี่ย ไม่ยาก พื้นฐานเลย ใช้ forefoot ล็อกข้อเท้า เตะอยู่กับที่เบาๆ ฝึกแบบนี้นะ เนี่ย ฝึกอย่างนี้ เข่าอย่างงออย่างนี้นะ พยายามตึงให้ได้มากที่สุด ใช้ช่วงนี้เป็นจุดเหวี่ยง อย่าเตะเข่า พยายามล็อกให้มันตรง ให้มันเกิดความรู้สึกแบบนี้เสมอ แตะยก แตะยก ไม่ต้องยกสูง กำลังในการใช้สะโพกช่วงต้นเนี่ย มันยังไม่แข็งแรงมาก อาจจะเตะสูงเหมือนบางคนไม่ได้ ไม่จำเป็น ยกแค่นี้ก็พอ ตบกลับ ตบกลับ เด้งอยู่กับที่ นะครับ แค่นี้ พอเริ่มแข็งแรงปุ๊บ เราค่อยตบและยกสะโพกแล้วเคลื่อนไปข้างหน้าเห็นไหม ลองดูข้างหน้านะ สำคัญคือตัวอย่าเอ็นไปข้างหลังอย่างนี้ ล็อกแกนกลางลำตัว ให้แข็งแรงให้เกร็งไว้ตรงนี้ ตีแขน แค่นี้เอง 4 ท่า เหนื่อย <laughs> นี่ก็คือ 4 ท่าสำหรับการ drill นะครับ ก็คิดว่าไม่ยากนะ <laughs> แต่ควรทำบ่อยๆ ฝึกให้เป็นประจำนะครับ ก็วิธีการ drill ให้ได้ประสิทธิภาพนะ คือก่อนที่เราจะซ้อมโปรแกรม Speed Work อะ หรือ Easy อะไรก็ตาม warm up เสร็จ มา drill นะครับ หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็มา drill ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนแล้วค่อยไป warm ได้ไหม ได้ แต่ว่าอย่ายืดเยอะ ยืดมาถึงก็แค่ยืดแบบธรรมดา ยืดแค่แบบนี้ ดึงแขนดึงขาอะไรเสร็จสักประมาณ 5 นาที 10 นาที จากนั้นก็ ไป jog นะครับ ไป jog 10-15 นาที หรือบางคนอาจจะ jog 20 นาที เสร็จ คุณก็ค่อยมายืดมา dynamic stretching นะครับ มายืดให้มันแบบคลายตัว แล้วก็มา drill drill เสร็จก็ไป stride 50 เมตร 80 เมตร 100 เมตร ก็ว่าไป พักสัก 5 นาที ลง main set สำหรับโปรแกรมการฝึกซ้อม นะครับ นี่ก็คือวิธีการ drill ตัวอย่างให้ดูว่าฝึกยังไง จริงๆ ถ้าเกิดใครยังงงยังสับสนเดี๋ยวคลิปหน้าแนะนำใหม่ ยังมีท่า drill อีกเยอะ แต่ว่าท่าที่จำเป็นน่ะ แค่ 4 ท่านี้ ถือว่าเพียงพอมากๆ จริงๆ มันเหลือ A run ankling อีกนะครับ เป็นท่าที่คล้ายกันกับไอ้4ท่านี่แหละนะครับ คล้ายๆกันเข่าต่ำเข่าสูง นะฮะ แต่ว่าโดยพื้นฐานการวางเท้าแล้วเนี่ย เอาแค่4ท่าที่ทุกคนรู้จักกัน แค่นี้ถือว่าเพียงพอแล้ว เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครอยากดูคลิปเต็ม ก็เหมือนเดิมใน YouTube นะครับ เป็นว่าคลิปนี้ไปแล้ว คลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามค่อยว่ากัน ไปแล้วสวัสดีครับ